ร่างสุดยอดพระรองไรเดอร์ที่เหมือนพระเอก พลังความสามารถของใครจะโหดกว่ากัน จะยิ่งใหญ่สมกับเป็นร่างสุดยอดหรือเปล่า มันจะมีตัวไหนกันบ้างไปดูกันในคลิปนี้กันได้เลยเลยครับ โปรดอ่านคำเตือนและใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม For of Fun
โมไปเรื่อย
ไปเรื่อยไป
เย่ เย่
ยากครั้งเดียวพอ
ทำไมฮะ
เย่เยอะเหมือนเด็กปัญญาอ่อน
อ๋อครับ
ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมวิชาการสุดๆทุกคน
วิชาการอะไรทำเป็นเขียนมั่วๆแล้วบอกวิชาการ
เฮ้ย ผมไปก๊อปมาจากจีนมา
อ่า
แล้ววันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเกี่ยวกับไรเดอร์อีกแล้วเพราะว่าคนในช่องเราเนี่ยชอบไรเดอร์ซะส่วนใหญ่
อ่าครับ คิดไปเองหรือเปล่า
โอ้โหมึงดูยอดวิวดิ
อุลตร้าแมนหน้าตาอุบาทเนี่ยมึงเห็นไหมน่ะ
เออมันก็ได้ มันก็ได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าไรเดอร์เขาก็ชอบ
เออ เออ อ๋อครับผม
นะครับวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับไรเดอร์ที่เป็นพระรอง
เออ
ร่างสุดยอดหน้าตาคล้ายกับร่างสุดยอดพระเอกไรเดอร์
โอ้โห
อันนี้น่าสนใจมาก คลิปนี้กูทำแล้ว
อ่าได้ฮะ
นะครับ แล้วก็ทุกคนต้องสนใจอย่างแน่นอนนะครับไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับ
อ่าครับผม
เริ่มต้นจากตัวแรกเลยครับก็คือตัวของไฟเน็กเอ็กเซล
อ่าครับผม
หน้าตาคล้ายใคร หน้าตาคล้ายกับไคซาเน็กเอ็กเซล
อ๋อนี่ร่างยอดมึงได้ไหมเนี่ย
ร่างยอดผมไม่รู้ว่าร่างยอดไฟในบัตเตอร์ฟอร์หรือเปล่า
อ๋อล่ะ
แต่ว่านี่ร่างที่ขั้นพัฒนาสูงสุดแล้วกัน
อ๋อ ครับอ่าครับ
นะครับ คือตัวของไคซาเน็กเอ็กเซลที่คล้ายกับตัวของไฟ
แล้ว ครับ
เน็กเอ็กเซล
ครับผม
นะครับ ซึ่งรูปร่างหน้าตาก็อย่างที่บอกฝาท่อมันก็คล้ายกันแล้ว
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเป๊ะ
มันเป็นระบบเน็กเหมือนกัน
เน็กคืออะไร
เน็กคือถัดไป
รูปร่างหน้าตาเนี่ยก็คล้ายกับไฟแล้ว
ครับผม
นะครับ แล้วก็สีอะไรต่างๆนะอาจจะเหมือนไคซาแต่ว่า
อ่าครับ
ก็เข็มขัดมันคล้ายกัน
เข็มขัดเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยนะครับ
อืม
ก็นี่ก็คือเป็นกล้ามพัฒนาใหม่แล้วก็ปุ่มกดอะไรต่างๆนะเนี่ยแทบจะคล้ายกับไฟทุกอย่างเลย
ใช่ครับต
แล้วก็ตอนที่เปลี่ยนเป็น Excel นะก็มีการหมุนเหมือนกัน
เออยังไงฮะ เออครับผม
เออ ก็คล้ายกันเหมือนกัน
แล้วก็ตานี่ก็เป็นเปลี่ยนสีป่ะเออนะครับ
ตาก็เปลี่ยนสีเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าคล้ายกันแล้วกัน
เออใช่ฮะ
นะครับสำหรับตัวของไคซาเน็กกับตัวของไฟเน็กตัวต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คือตัวของไนท์เซอร์ไวกับริวคิเซอร์ไว
โอ้โห
ซึ่งไนท์เซอร์ไวเนี่ยก็ริวคิ
ก๊อปดิวคีอะไร ไนท์เซอร์ไวนี่เขามาก่อนครับผมก่อนเออ
เขามาก่อนใช่แต่ว่าริวคิเขามาโชว์การ์ดเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็มีเหมือนกัน
อ๋อ เออ
ซึ่งเป็นปีกข้างหนึ่งปีกข้างสีแดงไนท์ก็เป็นปีกข้างหนึ่งเป็นสีน้ำเงิน
ใช่ ใช่ครับ เออนะฮะ
นะครับก็รูปร่างหน้าตาก็เซอร์ไวใช้คำว่าเซอร์ไวมันก็คล้ายกันอยู่แล้วชื่อเหมือนกัน
อ่าครับผม จริงฮะ
แล้วก็หน้าตาเนี่ยก็ทรงคล้ายนะแต่ว่าก็มันก็จะมีบางส่วนที่ยังไม่คล้ายกรอบตรงตลับการ์ดเนี่ยมันเปลี่ยนสีเฮ้ยมันเปลี่ยนร่างนะนี่คือร่างสุดยอดที่หน้าตา
อือหือ เออ อ่าครับ
หรือว่าชื่อเนี่ยคล้ายกันอย่าเรียกว่าหน้าตาพี่มันก็หน้าตาก็ไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่ามันเซอร์ไวเหมือนกันแล้วกัน
อ่าใช่ เออ มันมีร่างยอดเหมือนกันอะเออ
<laughs> ไอพี่อันนี้เนี่ยมันหน้าตาเหมือนกันเอางี้ดีกว่าชื่อเหมือนกันดีกว่า
อ่า พลังเดียวกันดีกว่าเออ
พลังเดียวกันชื่อเหมือนกันนี่หว่านะครับสำหรับไนท์เซอร์ไวและก็ริวคีเซอร์ไว
อ่าครับผม อ่าครับผม
พอต่อสู้กันไปเนี่ยนะมีทุกอย่างเหมือนกันหมดทำไมโอดินไม่มีบ้าง
เออ แค่เขา warp ได้ก็เก่งพอแล้ว ไม่ต้องใช้การ์ดที่อะไรหรอก
<laughs> แต่ว่านี่คือวางไม่ได้แต่ว่าแยกร่างได้เออทำไมเขาไม่ใช้แยกร่างเจอโอดิน
เออใช่ ใช่ เขาคิดไม่ถึงไง
อ๋อคิดเขาข้ามไม่ถึงเพราะอะไร
อ่าครับผมเข็มขัดสั้น
โอเคต่อไปนะครับก็คือตัวของกาแท็ก
อืม
Hyper Form
เออ
คล้ายๆกับคาบุโตะ Hyper Form มากเพราะว่าชื่อเหมือนกัน
เอา ใช่ครับผม
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไฮเปอร์เซกเตอร์เนี่ยมันอยู่กับคาบุโตะไงแต่ว่าคาบุโตะนี่เรียกอดีตหรืออนาคตมาสักอย่างนี้ผมไม่แน่ใจนะ
อ่าครับผม
เรียกมาให้กับคากามิใส่บ้าง
ทำให้ hyper ตอนนั้นมันมีสองอันเออ
มีสองอันอดีตกับอนาคต
เออครับผม
แล้วทำไมเขาไม่ถึงไปให้ตัวดาคาบุโตะบ้าง
โอ้โหมันกาก เดี๋ยวมันจะเหมือนกับพี่เทพเกินไป
เออ มันมันกลัวสู้ไม่ได้นะมันรู้ว่าคากามิเนี่ยมันอยากจะเป็นเหมือนเทนโดไงเขาก็เลยให้ไปยืมไปใช้กลายเป็นกาแท็กที่หน้าตาเอายินนั้นหน้าตานี่คือเท่มากหน้าตานี่เขาโง่อย่างควายเลย
อ่า อ่าครับผม อ่าใช่ โอ้ยังไงอะ เขาโคตรใหญ่เลย
ใช่เขาใหญ่ไงเพราะเขาว่าตัว Hyper Form ก็เขาใหญ่
เออ อ๋อ
กาแท็กก็ต้องเปลี่ยนบ้างดีที่มันเปลี่ยนนะถ้าเกิดไม่เปลี่ยนเนี่ยอย่างกับไรเดอร์คอเคซัสไม่เปลี่ยนที่อะไรเลย
อ่าครับ อืม เออใช่
เอาออกมาข้างล่างเดิม
ใช่
ไม่รู้ว่าเอ้ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากความเร็ว
เออว่ะ
เอออันนี้ถือว่าไม่ลงทุนอย่างน้อยไฮเปอร์ดีวีดีก็ลงทุน
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะครับหน้าตาเนี่ยแทบจะเหมือนกันแล้วกันแล้วก็พลังเดียวกันแล้วกัน
ชุดเกราะมีเพิ่มเติมสีแดงขึ้นมานะเออ
อ่าก็ถือว่าเออชื่อเดียวกันแล้ว
อ่า
คล้ายๆกัน
<laughs> อ่าใช่
คล้ายๆกันนะครับอ่าต่อมานะครับก็คือตัวของ Decade Complete Form กับ ดี เอ็น Complete Form
อ๋อเขามีคอมพิวแล้วเออ
ขอบพีเหมือนกันเอ้ยชื่อคล้ายกันแต่ว่า Decade เนี่ยก็ได้สมบัติจากอีกโลกดาร์คไรเดอร์
อ่าใช่ ใช่ครับ
ดี เอ็น เนี่ยก็ไปขโมยเข้ามา
<laughs> มันเป็นสมบัติของโลกดีเอ็นไง
สมบัติของน่าจะเป็นลูกชายความฝันเนี่ยคืออยากจะจับ
อ่า
ดี เอ็น มาก
อ่าครับผม
เคยโตขึ้นมาจะเป็นตำรวจกาลเวลาคอยจับ
อ่าครับผม
ดี เอ็นแล้วดี
ใช่ฮะ
เอ็น เนี่ยก็โดนกระทืบและกระทืบอีกสู้ไม่ได้ไอ้ภาคนี้เป็นภาคเดียวที่ ดี เอ็น แม่งกากมาก
แล้วก็หนีหัวซุกหัวซุน
เออแม่งสู้ไม่ได้เลยคือไม่จะตายให้ได้
ใช่ เออ
แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็ยอมรับอ่ะมึงเปิดกล่องแล้วกันมึงอยากได้ใช่ไหมเอามึงได้ไปแล้วกันก็เลยแปลงเป็นร่าง
เออ
ดี เอ็น Complete Form ที่สามารถ
ใช่
summon ตัวร้ายไรเดอร์มาได้
โอ้โหโผล่มาเป็นขโยงนะเออ
เอออันนี้ถือว่าเจ๋งมากโผล่มาไม่ทำอะไรมายืน
ใช่ฮะ
act แล้วก็ปล่อยพลังจบ
ให้รู้ว่ามีพลังแต่ว่าเขาให้ดูดีไซน์ว่าเออมันเอาการ์ดมาเรียงแปะเหมือนกับดีเขียนนะอะไรอย่างเงี้ย
เออเหมือนกันนะครับอ่าตัวต่อมาที่เราจะพูดถึงคือตัวของซินสเปกเตอร์
เอออืม โอ้โห
อันนี้เนี่ยได้พลังจากบาปทั้งเจ็ดประการโลกเกี่ยวความบาปโลกเกี่ยวกับศาสนามารวมกัน
อ๋อ อ่าครับ อ่า มันเหมือนอะไรอ่ะ
มันเหมือนกับนี่ไงตัวของอ่าโกรธมุกเกนดามาชิแต่ว่าหน้าตาดามาชิเนี่ยจะเป็นสีเงินเงินหน่อยแต่นี่ก็จะเป็นเงินฟ้าฟ้าหน่อยก็เข้ากับตัวสเปกเตอร์
ครับผม อ่า ให้ ใช่เพราะสเปกเตอร์มันออกสีน้ำเงินฟ้าๆอยู่แล้ว
อ่า
อ่าครับ
ซึ่งแน่นอนว่าหน้าตาเนี่ยอาจจะเหมือนกันเยอะเพราะว่าเป็นร่างสุดยอด
ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าร่างสุดยอดเนี่ยก็เหมือนกันนะเข็มขัดอะไรเงี้ยก็มันจะมีใส่เหมือนกันเป๊ะๆชื่ออะไรนะ
ไอคอนนี้ก็เหมือนกัน ไอคอน
ไอคอนโอเค
เออ ชุดนี่เหมือนกับอ่ามุเกนเลย
อ่
ก็คือเอาร่างมุเกนนะมาย้อม
อ แล้วก็มีเขาสองแฉกนะเขาจะเหมือนโกดไม่ได้เพราะโกดเนี่ยจะเป็นแฉกเดียวจะมีสายลุ้งแต่ว่านี่คือสองแฉกสวยๆงามๆกันไป
ใช่ครับผม ใช่เออ ใช่ผม เออนะฮะ
นะครับนี่คือหน้าตาจะคล้ายกับโกดมากแต่ว่าชื่อไม่เหมือนกันแล้ว
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันอาจจะบอกว่าพี่เฮ้ยมึงชื่อเหมือนกันมึงเอาตัวที่ชื่อเหมือนกันมาหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
ผมเนี่ยซีสเปกเตอร์เนี่ยก็ไม่เหมือนกันแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าแต่ดีไซน์มันย้อมมา
มันมีความย้อมมันมีความคล้ายกันแล้วเป็นร่างสุดยอดเหมือนกันด้วย
ใช่พลังเขาก็บอกอยู่ว่ามันเทียบเท่ากับมุเกนดามาชีเลยเออนะฮะ
เอ อน่าสนใจนะครับต่อมานะครับคือตัวของแกรนจีโอกับตัวของเกรดมาเจสตี้
ครับผม โอ้โห
อันนี้คล้ายกันเพราะว่าแปะเหมือนกัน
เออสายแปะ
ของแกรนจีโอเนี่ยจะแปะรูปไรเดอร์ตัวของไรเดอร์รุ่นพี่พระเอกมาแปะแปะแปะนี้
เออ ใช่ครับผม ทั้งตัวเลย
เกรดไม่ยอมเกรดบอกว่าเฮ้ย
เออทำไมฮะ
ดี เอ็น เอาการ์ดหน่อยการ์ดที่มึงหน้าอกอ่ะ
อ๋อ
ดี เอ็น Complete Form อ่ะเอามาให้กูหน่อยรวมกันกลายเป็นไรวอนหนึ่งอัน
เออ อะไรเอา โอ้โห
แล้วไรวอนนี่มีเสียงเยอะมากแล้วก็อันนี้ไม่ใช่เอาแท่งทองมาแปะนะ
เออ เอาอะไรฮะ
เอาไรวอสเปล่าๆไรวอสเพราะลองเปล่าๆนี่มาแปะนึกว่าตุ่มโลก
นี่นี่โลกที่อะไร
<laughs> นี่ก็ถือว่าดีนะครับเขาเขามีข้าวคุมด้วยอย่างน้อยเขาก็ดี
เออครับผม เออ อ๋อครับ
อ่าเพราะแต่ตามตัวก็จะมีพวกไรวอสรุ่นพี่ละกันมาแปะแปะเอาไว้
ปูดมา เป็นตะปุ่มตะป่ำมาเลย
เออก็ถือว่าหน้าตามันสวยแต่ว่าตัวก็ไม่เท่าไหร่ละ
มาเกตมาสู้กับอะไรนะ
มาสู้กับอนาเธอร์ดีเอ็นไง
อ๋อไอ้อันเดอร์เทอร์ดีเอ็นเขาควายอ่ะอ๋อ
เขาควายก็เหมือนมันเหมือนควายดีครับ
โอเคจำได้ละ เออโอเคฮะ
ผมชอบมากเลย
เออนะฮะ
ก็ก็ตามนี้แล้วกันสำหรับตัวของเกรดมาเจสตี้
เออครับผม
นะครับหน้าตาก็คล้ายกับแกรนจิโอคล้ายไหม
คล้ายอะไรวะ
พลังคล้ายไหม
ไลวอสเนี่ยคล้าย
เอาไรวอตคล้าย
อันเนี้ยไลวอสคล้าย
ไรวอตคล้ายมึงเอาวอตไปด้วยไหม
ไม่ไลวอสของแกนจิโอกับไอเกตมาจิตี้มันคล้ายกันไง
เอาโอเคใช่คล้ายกันอันนี้นะครับ
เออใช่คือเอาไลวอสของแกนจิโอมาย้อม
เออมาย้อม
ไม่เป็นสีแดงๆทองๆไป
แล้วก็เพิ่มเสียงเพลงใหม่
ใช่ครับผม
นะครับเพื่อเอามาขายต่อนะครับในภาพพิเศษกันไปนะครับ
แน่นอนฮะ เออครับผม
อ่าตัวสุดท้ายนะครับคือตัวของเบสคิงฟอร์มกับการคิงฟอร์มการคิงฟอร์มเพิ่งมาใหม่เลย
เออ ใช่ครับ
นะครับมาในภาคของ Outsider ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่โผล่มาเนี่ยเขาอยากจะเป็นแบบเบสคิงฟอร์มมากเขาศึกษามายี่สิบกว่าปี
อ๋อ จริงเหรอคุณดีบาน่าเขาเรียกอิจฉาเกสกิมาตลอดนะเนี่ย
ตลอดยี่สิบปีเคสกิอยู่ไหนเนี่ยเขาอยากจะเป็นคิงมากแต่เขาไม่อยากจะเป็นโจ๊กเกอร์นะเขาต้องการที่จะเอาแค่ก๊อปร่างพอเอากรอบมาสวมก็พอแล้ว
โอ้โห โอ้โห เออใช่ ใช่ อย่าให้กูเอาพลัง undead ทั้งสิบสามตัวมาไม่เอา
เขาจะเป็นโจ๊กเกอร์เขาก็เลยกลายเป็นตัวของคิงกาเลนหรือว่ากาเลนคิงฟอร์ม
เออ ใช่
นะครับก็ตามด้วยกันโผล่มาก็ใช้ปืนยิงปั้งจบ
ยิงเขาเรียกว่าอาร์คเนี่ยเขาเรียกเป็นตัวรับประสิทธิภาพ
<laughs> แล้วอาร์คในสั่งไม่ตายทีนะผมหลังๆเนี่ยผมเรียกว่าเอ้ยไอ้ที่ซีโร่วันเออดีแล้วที่มันชนะมาได้ถ้าเกิดมึงแพ้เมื่อไหร่นะโอ้ยเอ้ยเป็นไรเดอร์ที่กระจอกมาก
เออ หรือว่าใน Kamen Rider Outsider เนี่ยอาร์คเนี่ยคือเป็นพระเอก
โอ้โหผมไม่ทราบจริง
แม่งโผล่มาโดนยำแล้วก็โผล่มาใหม่โผล่มาใหม่เนี่ยแต่เห็นไหมเนี่ยโผล่มาเนี่ยรวมร่างกับ
เออ
Zero Two เป็น Zero Three เนี่ย
เอออันนี้ก็ที่น่าสนใจเพราะว่า
เออ
Zero Two เนี่ยมันก็เก่งพอตัวนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าริวคิกับไนท์เซอร์วายเนี่ยแม่งกากแล้ว
ใช่ เออทำไมฮะ
ไอสัตว์มึงสู้โอดินไม่ได้ได้ไงวะ
เออ
โอดินแม่งกากบันไล
ใช่
ขนาดเขายังเอาการ์ดของโอดินเนี่ยไปทำเป็น Wonder Red Book ของเดซาร์ดอะ
ใช่
<laughs> แล้วเดซาร์ดเนี่ยตัวลูกกระจอกในเซเบอร์อะ
เออ
เป็นลูกน้องเคนซัน <laughs>
มึงเอาการ์ดโอดีมาย่ำยีอย่างเงี้ย
มึงจำยิงมึงรัดบอลเราเป็นลูกน้องเลยกัน
โอ้ <laughs>
นะครับก็ประมาณนี้กันหลายคนบอกพี่มันก็มีไอ้พระรองก็เหมือนกับพระเอกก็มีเนี่ยแต่ว่ามันร่างรองสุดยอดอย่างร่างมักนี่เดดฮิตมัก
อ่าครับผม เออใช่
ไดเดดฮิต
โอ้โหใช่
เห็นนะหน้าตาแทบจะเหมือนกันเลย
ใช่ครับผม
อันนี้ก็เป็นส่วนของอย่างรองร่างสุดยอด
โอ้โหอย่างนั้น Kamen Rider Geats เนี่ยเต็มเลยเนี่ยมันใช้เขาเรียก
เออ
buckle อันเดียวกัน
เอออันนี้อันนี้ก็เยอะเหมือนกัน
เออ ใช่ครับผม
นะครับก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนไปแต่ว่านี่คือเอาร่างสุดยอดพระรองที่เหมือนกับร่างสุดยอดของพระเอก
อืม เออใช่
นะครับก็ตามนี้แล้วกัน
ก็คือพลังเดียวกันนะพูดตรงๆนะฮะ
ชื่ออาจจะคล้ายกันบางส่วนแต่ว่าบางตัวก็ไม่คล้ายนะ
เออ ใช่ใช่
อ่ะแล้วพี่ตัวนี้อ่าตัวไอ้เลเกลลิคิงฟอร์มอ่ะ
มันไม่ใช่พระรองพระรองนี่กาเลน
อ๋อการเรนอันนี้พระรองแล้วกัน
เออ ใช่
นะครับอ่าตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็อาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อย
ครับ เออครับผม
นะครับน้อยไหม
น้อยมากฮะ
ผมบอกเลยว่าเอาจริงนะโฟฟันเนี่ยมีแต่ความสุขความบันเทิงบางคนอาจจะคาดไม่ถึงว่าพี่เฮ้ยมันมีจริงเออมันใช่ว่ะ
เขาเรียกว่าเราเอาไอ้เรื่องราวโทคุเล็กๆน้อยๆมาคุยกันแบบสนุกสนานดีกว่า
เขาไม่เชื่อว่าเราทำมาสองคนนะเขาเชื่อว่าเรามีทีมงานใหญ่เห็นผลิตคลิปเนี่ยเฮียสัปดาห์หนึ่งเนี่ยลงกันสี่ห้าคลิป
เอา โอเค ก็เรามีกันสองคนไง
สองคนไอ้เหี้ยสองคนก็ประมาณสามสามคลิปนี้ก็ใหญ่พอแล้วอันนี้ก็สี่คลิป
เราทำให้รู้ว่าชีวิตจริงเนี่ยมันเป็นยังไง
อ๋อ
การประกอบอาชีพที่แท้จริงเนี่ยเขาทำกันยังไง
เออโอกาสอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะต้องรีบคว้าไว้
เออไม่ทำก็อดแดกฮะ
<laughs> อ่าตามนี้แล้วกันนะครับตอนนี้ครับเรามีเสื้อหนังแมวนะครับสามร้อยบาทหนังหมี
ครับ ครับ เออ
limited ก็สามร้อยบาท
สี่ร้อย
สี่ร้อยบาท up ขึ้นมาเพราะว่าขายของไอ้พวกที่มันมาซื้อช้า
เออใช่
นะครับเพราะว่าตอนนี้เหลือบางไซส์แล้วก็ต้องรีบไปแย่งกันซื้อหน่อย
แน่นอนนะฮะ อ่าครับ
นะครับแล้วก็อีกช่องทางนึงที่สนับสนุนพวกเราได้คือช่องทางของทิปมี
คือ โอ้โห
นะครับสามารถ donate กันมาได้ Super Thanks ก็มีนะ
ใช่ครับ ผม
Super Thanks ก็สามารถ donate กันมาได้ทั้งช่องทาง
ใช่
Movie Dog หรือว่าช่องทางของโฟฟันก็มี
อืม เออแน่นอนฮะ
นะครับหรือว่าไม่ก็ติดตามทางด้านของแฟนเพจ Facebook
ครับผม
โฟฟันคลับนะครับตอนนี้โดนแฮ็กไปรอบนึงว่าง่ายคือเราแข็งแกร่งขึ้น
ใช่ เออครับผม
เราเรียนรู้ด้วยตัวเองขึ้นเราไม่ต้องพึ่งใคร
เออ
นะครับเพราะว่าเราเนี่ยแข็งแกร่งอยู่แล้ว
เขาเลยจะให้ทดสอบว่าเออการทำงานแต่ละอาชีพเนี่ยมันต้องมีอุปสรรค
ที่เราเนี่ยสร้างขึ้นมาเอง
ใช่ครับผม
แล้วก็แก้ด้วยตัวเอง
แน่นอนฮะ
<laughs>
อ่ะวันนี้ก็ไม่มีฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายฮะ
เฮ้ย บาย ว้า เฮ้ย เนี่ยเห็นไหมเต็มเต็ม
อืมครับผม
เต็มตีนเวอร์ชันเต็มตีนบอกให้ไม่ลืม
อ่าตัดเลยตัดลงเลย
<laughs>